คุณยายรับคุณยายหรือยังนี่ นับคุณยายหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11นะคะ คุณแม่11บ้านนะคะ11คน11คนนะคะ11คน กราบขอบพระคุณคุณแม่ลีลาวดีนะคะเมตตามอบคะแนนให้ควานนะคะบุญหนุนนำนะคะคุณแม่เมตตาทั้งช้างเมตตาทั้งควานนะคะสาธุบุญด้วยนะคะรวยๆปังๆมีคะแนนล้นเหลือนะคะธุรกิจก้าวหน้าก้าวไกลนะแม่กราบขอบพระคุณค่ะ โอเคเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนนะเดี๋ยวมอบให้ทุกคนเนาะ11นะคะ11คนคนละ200เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนนะกดมาเมื่อเช้าหมดแล้ว <laughs> เพราะวันนี้หมานๆกันทุกคนเลยนะคะ กดตังมาด้วยกดตังมาด้วยนะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ11 2เป็น22กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะแม่ มาค่ะผลไม้หมดแล้วแม่ย่านะคะ6บ้าน ย่า6บ้าน ย่า6คน20บ้าน มีข้าวนะคะคุณแม่จ๋าข้าวว่าง19ชุดนะคะชุดละ100เมตตาท่านไหนจะเมตตาแจกข้าวให้ควานได้นะคะ เมตตาแจกข้าวให้ควานได้นะคะข้าวนะคะ19ชุดสุดท้ายจ้า ชุดละ100นะคะ